สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Easter Egg จาก The Last of Us ในตอนที่ 6 กันดีกว่านะครับ ก็ถือได้ว่ามีอะไรน่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยเนาะตอนนี้ แล้วก็เป็นตอนที่ค่อนข้างจะ emotional มากๆเลยนะครับ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดุเดือดแล้วก็ไม่ได้ช็อกเท่ากับตอน 5 แต่ก็ถือได้ว่าเป็นตอนที่เราได้เห็นด้านที่อ่อนแอของโจออกมาเลย วันนี้แหละเราก็จะมาดูกันว่ามีรายละเอียดอะไร มี Easter egg อะไรที่เราพลาดไปบ้างนะครับ มาเริ่มกันทีละจุดเลยดีกว่านะครับผมเรื่องราวของเราเนี่ยก็เปิดฉากมาเนี่ยนะครับผมเป็นให้เห็นช็อตของเฮนรี่ฆ่าตัวตายก่อนถูกไหมตรงนี้เองเนี่ยผมคิดว่าเขาจงใจให้เราเห็นนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวในต่อไปในเรื่องอ่ะในช่วงแบบตอนที่โจไปหาทอมมี่แล้วก็ขอให้ทอมมี่เอาตัวเอลลี่ไปอ่ะมันโชว์ให้เห็นเลยว่าจากเหตุการณ์นั้นอ่ะที่ตัวของโจได้เห็นเฮนรี่อ่ะเป็นคนฆ่าตัวของแซมแล้วก็ปลิดชีวิตตัวเองถูกไหมมันทำให้โจเริ่มคิดเลยว่าหรือเขาเองเนี่ยก็อาจจะล้มเหลวในภารกิจนี้เหมือนกันนะครับและอาจจะไม่สามารถพาเอลลี่ไปส่งได้ ตรงนี้เองอ่ะผมคิดว่ามันต้องการจะให้เราเห็นก่อนเพื่อที่จะได้ย้ำไปถึงความรู้สึกที่โจจะปล่อยออกมาต่อจากนี้นะครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะกลับมาสู่เหตุการณ์ปัจจุบันในเรื่อง ซึ่งเหตุการณ์ก็ได้ต่อมาจากเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย3เดือนแล้วนะครับไป time skip ข้ามมาเลยนะเราไม่ได้เห็นว่าในช่วง 3 เดือนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่สุดท้ายเนี่ยพวกเขาก็มาถึงป่าในไวโอมิงแล้วก็ได้มาเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งซึ่งเราจะได้เจอกับคุณตาแล้วก็คุณยายนะครับซึ่งเป็น 2 คนที่ปลีกวิเวกออกมาแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กันแบบสันโดษตรงนี้เองเนี่ย2ตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่สร้างมาในซีรีส์นะครับในเกมไม่มี แล้วต่อจากนั้นเองในตอนที่พวกเขากำลังเดินทางออกจากบ้านของคุณตาคุณยายเนี่ยเอลลี่ก็จะแอบหยิบตัวของกระต่ายที่คุณตาคุณยายล่าเอาไว้ด้วยนะครับแต่โจบอกว่าไม่ต้องเอามานะครับผมซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นโจว่าตัวของโจเนี่ยมีอาการ panic attack ขึ้นมานะครับผมตรงนี้หลายๆคนมองว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของโจเนี่ยเห็นกระต่าย 2 ตัวและอาจจะนึกถึงคนที่เป็นเหมือนลูกสาวของเขาทั้ง2คนนั่นก็คือลูกสาวจริงๆของเขาอย่างซาร่ากับเอลลี่ขึ้นมาได้และอาจจะนึกถึงเหตุการณ์ที่มันย้ำอยู่ในหัวของเขากับการฆ่าตัวตายของเฮนรี่แล้วก็การที่เฮนรี่ต้องฆ่าแซมทำให้เขารู้สึกกลัวขึ้นมาลึกๆในใจหรือเปล่าแต่ตรงนี้ไม่สามารถยืนยันได้แต่เขาก็พูดกันมาแบบนั้นแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเอลลี่ก็เอากระต่ายมาอยู่ดีนะครับต่อจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ได้เดินทางต่อไปนะครับผมโดยจากปากคำของคุณตาคุณยายเนี่ยบอกว่าอย่าข้ามแม่น้ำไปนะมันเป็นแม่น้ำแห่งความตายนะครับผมถ้าข้ามไปเนี่ยโอ้ไม่ได้กลับมาอย่างแน่นอนแล้วก็ในตอนที่ตั้งแคมป์เองอ่ะตัวของโจก็มีการพันรองเท้าบูทของเขาด้วยนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยเอลลี่มองขึ้นไปบนฟ้าเห็นแสงเหนือด้วยนะตรงนี้เองก็สวยมากๆเลยนะครับแล้วจากนั้นในช็อตตั้งแคมป์กันเนี่ยตัวของเอลลี่ก็ได้เปิดเผยให้กับโจได้รู้ว่าตัวของเธอได้พยายามที่จะช่วยตัวของแซมแล้วโดยการนำเลือดของเธอเนี่ยไปลูบที่แผลของแซมนะแต่มันไม่ได้ผล ซึ่งนั่นแปลว่าตัวของเอลลี่เก็บความลับนี้มาตลอด 3 เดือนโดยที่เธอไม่ได้บอกโจเลยแล้วจากนั้นเนี่ยก็ได้เข้านอนกันซึ่งเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาตอนเช้าเลยซึ่งจริงเนี่ยตัวของโจจะต้องเฝ้าเวรยามอยู่ถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็เผลอหลับไปทำให้ได้เห็นว่าเอลลี่เนี่ยก็ตื่นมาเฝ้าแทนและในตอนที่โจเนี่ยตื่นขึ้นมานะครับเราก็จะเห็นว่าเขาเองเนี่ยพึมพำอยู่ซึ่งเขาพูดประมาณว่ามันควรจะเป็นตัวของฉัน it's supposed to be แล้วก็น่าจะหมายถึง me นั่นแหละหมายถึงว่า ตัวของเขาเนี่ยอาจจะควรเป็นคนที่ตายไปแล้วไม่ควรจะยังมีชีวิตอยู่ในตอนนี้ ซึ่งในช็อตเฝ้ายามนี้เองเนี่ยก็ย้อนกลับไปนะครับถึงตอนตั้งแคมป์ครั้งแรกของพวกเขาที่โจเนี่ยก็อยู่เฝ้าเอลลี่ให้ แล้วจากนั้นเนี่ยก็ขับรถลากยาวกันมาต่อถูกไหมเอลลี่ก็หลับน็อกไปเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยในตอนที่มาอยู่บนตึกอ่ะตัวของแซมและเฮนรี่ก็ได้โผล่มา ตรงนั้นอ่ะโจก็หลับน็อกไปเลยเหมือนกันนะครับก็โชว์ให้เห็นว่ามนุษย์มันก็ต้องหลับก็ต้องนอนจริงๆแหละทำให้ดูตัวละครเนี่ยมัน real มากๆ แล้วจากนั้นในตอนที่โจกับเอลลี่ข้ามแม่น้ำแรกที่คิดว่านี่แหละคือแม่น้ำแห่งความตายแต่จริงๆไม่ใช่นะครับก็มีรายละเอียดที่เก็บมาดีมากๆ เพราะว่าเราจะเห็นได้เลยว่าหิมะเนี่ยนะครับผมมันไม่ได้ตกอยู่แค่รอบๆ แต่มันตกมาอยู่ในชุดในกระเป๋าเป้ของพวกเขาด้วยแล้วจากนั้นพวกเขาก็ได้เจอกับแม่น้ำที่คาดว่านี่แหละน่าจะเป็นแม่น้ำแห่งความตาย สุดท้ายพวกเขาก็ได้ข้ามไป แล้วก็ได้เจอกับกลุ่มคนแก๊งคาวบอยนะครับ ซึ่งต่อมาเนี่ยก็จะนำพวกเขาไปพบกับตัวของทอมมี่ ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็เป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นถูกไหมแล้วก็เป็นเมืองที่ปกครองกันแบบคอมมิวนิสต์ด้วย แต่จุดที่น่าสนใจก่อนที่จะไปที่เมืองเนี่ยก็คือวิธีการตรวจหาผู้ติดเชื้อของพวกเขา พวกเขาไม่ได้ใช้เครื่องเหมือนเฟดด้าที่สามารถตรวจได้เลยว่าใครติดไม่ติด แต่ตรงนี้เองเนี่ยใช้หมาดมแทนนะครับผม ถ้าติดเชื้อเนี่ยเดี๋ยวหมาจะกัดเอง แต่กลายเป็นว่าหมาเนี่ยไม่กัดเอลลี่เฉยเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะเอลลี่เนี่ยมีภูมิคุ้มกันก็ได้ แต่ตรงนี้มันก็ย้อนกลับไปในตอนหนึ่งนะครับผมที่เราได้เห็นหมาของตัวของคุณนายแอดเลอร์เนี่ยมาจ้องมองอยู่ถูกไหมเพราะว่าหมาเนี่ยน่าจะรู้ได้ว่าใครติดเชื้อหรือไม่ติดเชื้อตรงนี้เองก็เป็น reference ไปถึงตอนแรกได้เหมือนกัน แล้วในตอนที่หมากำลังไปหาเอลลี่เนี่ยตัวของโจก็โดน panic attack เข้ามาอีกครั้งหนึ่งเลยนะครับผมก็ถือได้ว่าทำให้เห็นเลยว่าโจเนี่ยกังวลเกี่ยวกับเรื่องเอลลี่เป็นอย่างมาก และเขาเนี่ยมีความผูกพันกับเอลลี่มากขึ้นกว่าที่เราเห็นเยอะเพราะว่าในช่วง 3 เดือนนะมันก็คงผูกพันเยอะกันขึ้นแบบมากๆแหละแต่เราก็ยังไม่ได้เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยอาจจะมีฉาก flashback มาให้ว่าใน 3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้าง แล้วตรงนี้ก็อาจจะพอยืนยันได้หนึ่งอย่างว่าหมาเนี่ยจะสามารถรับรู้หรือว่าดมกลิ่นได้เฉพาะกับคนที่ติดเชื้อ แล้วก็เชื้อเนี่ยแพร่กระจายไปมากแล้ว อย่างเอลลี่เชื้อมันแพร่กระจายไม่ได้ถูกไหมก็คิดว่าน่าจะไม่มีผลอะไรนะครับต่อจากนั้นเนี่ยก็จะไปที่เมืองถูกปะซึ่งในเมืองเองเนี่ยก็จะมีบาร์ที่อยู่ในเกมด้วยนะนั่นก็คือ Tipsy Bison Bar นั่นเองครับผมตรงนี้ก็มาจากเกม แล้วก็จะมีรายละเอียดจากยุคอดีตด้วยนะครับเพราะว่ามันมีเทศกาลแสงเทศกาลไฟเนี่ย Jackson Light Festival ปี 2003 ตรงนี้ก็เห็นได้เลยว่าพวกเขายังไม่ได้เอาสิ่งของจากอดีตออกไปนะแต่ดูเหมือนว่าการมาเมืองเมืองนี้เนี่ยทางคนสร้างอ่ะเขาก็อยากจะให้เราเห็นว่าเอ้ยชีวิตดีๆอ่ะมันก็เกิดขึ้นได้ในโลกนี้นะเพราะเราจะเห็นแบบผู้หญิงนั่งวีลแชร์ก็ยังมีชีวิตอยู่ดี หรือว่าเด็กๆมาสร้าง snowman กันเนี่ยจะเป็นชีวิตที่เอลลี่ฝันมาโดยตลอด แล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์ก็จะไปตอนที่ตัวของโจเนี่ยได้เจอกับทอมมี่อีกครั้ง เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยดูชื่นมื่นกว่าในเกมนะครับผมที่ในเกมเนี่ยทั้งสองคนยังดูมีความลังเลใจอยู่บ้าง แล้วก็ตรงนี้เองอ่ะคนที่ดูจะลังเลแล้วก็ดูจะอิจฉาหน่อยๆเนี่ยกลับกลายเป็นเอลลี่แทน นอกจากนี้ในตอนมากินข้าวเนี่ยก็ยังเห็นเลยว่าเอลลี่ไม่ได้โตมาเหมือนเด็กในเมืองเมืองนี้ ซึ่งเห็นเลยจากอะไรครับจากพฤติกรรมที่แตกต่างยังไงนะครับผมเด็กในเมืองเมืองนี้อาจจะอยากรู้อยากเห็นดูเป็นเด็กที่โตขึ้นมาในสังคมเมืองจริงๆ แต่เอลลี่ไม่ได้โตขึ้นมาในโลกแบบนั้นทำให้มารยาททางสังคมโดยปกติที่เรามักจะมีกันเนี่ยเอลลี่ก็อาจจะไม่ได้มีไปด้วยนะครับซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่ามันโตมาในโลกคนละแบบอะเนาะแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าทอมมี่เนี่ย ได้มีครอบครัวใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือตัวของมาเรียนั่นเองนั่นก็คือแฟนของทอมมี่ที่ณตอนนี้เองเนี่ยก็ท้องแล้วด้วยแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็จะมีการพาไปทัวร์เมืองเนาะซึ่งเมืองนี้ก็คือเมืองแจ็คสันนั่นเองนะครับก็จะเห็นได้เลยว่าผู้คนเนี่ยโอ้โหใช้ชีวิตเหมือนกับโลกปกติเลยเมืองแห่งนี้มีไฟฟ้าใช้ด้วยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถือได้ว่านี่เป็นโลกในฝันเลยก็ว่าได้ในโลกที่แบบมีแต่นรกในโลกที่แบบมีแต่ผู้ติดเชื้ออะไรแบบนี้ต่อจากนั้นเองนะครับจุดต่อมาในตอนที่คุยกันถึงเรื่องการปกครองเมืองการดูแลเมืองเนี่ยก็ได้พูดว่าทุกคนนะแชร์ทุกอย่างกันถูกไหมโจก็บอกว่าอ๋ออยู่กันแบบคอมมิวนิสต์แต่ตัวของแบบว่าทอมมี่ไม่ได้คิดว่าเป็นแบบนั้นแต่มาเรียก็สวนขึ้นมาว่าแบบเนี่ยแหละคอมมิวนิสต์จริงๆซึ่งตรงนี้เองอ่ะหน้าทอมมี่ก็ดูแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่ถูกเรียกว่าคอมมิวนิสต์ถูกไหมตรงนี้ก็เป็นการสื่อว่าจริงๆแล้วอ่ะผู้คนไม่ได้เข้าใจว่าจริงๆแล้วคำว่าคอมมิวนิสต์คืออะไรจริงๆคอมมิวนิสต์เนี่ยมันก็คือการที่ทุกคนเนี่ยแบ่งกันทุกคนแบบช่วยกันอะไรแบบนี้นะครับผมโดยที่ไม่ได้มีใครเป็นเจ้าของอะไรทุกคนเป็นเจ้าของร่วมกันคือคอนเซปต์ของมันนะไม่ได้เป็นคอนเซปต์ที่แย่นะครับผมแต่อยากตัวอย่างอะไรแบบนี้อาจจะมีตัวอย่างแย่ๆจากประวัติศาสตร์เยอะทำให้ภาพจำของคอมมิวนิสต์หรือไอเดียนี้มันอาจจะออกมาแย่แล้วก็เป็นภาพจำฝังหัวของผู้คนไปซึ่งตรงนี้เขาก็สื่อมาในแบบในซีรีส์ด้วยทำให้มันดูว่ามันเป็นคนจริงๆจากโลกจริงๆมากขึ้นต่อจากนั้นเอลลี่เนี่ยจะได้เจอกับม้าที่ชื่อว่าชิมเมอร์นะครับซึ่งม้าชิมเมอร์นี่เองเนี่ยก็มีอยู่ในเกมแต่อยู่ในภาค2ซึ่งอันนี้ผมไม่เคยเล่นเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงแต่จากที่ดูมาเนี่ยโอเคมันก็มีตัวละครอยู่ในเกมนั่นแหละเป็นตัวละครในภาค2ครับไปที่จุดต่อไปกันเลยหลังจากนั้นเนี่ยตัวของโจและทอมมี่ก็ได้เข้ามาคุยกัน2คนนะครับซึ่งโจเองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ได้บอกความจริงกับทอมมี่ยังบอกว่าตัวของเทสเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ดีเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเอลลี่เนี่ยเป็นลูกของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของไฟเออร์ไฟแต่สุดท้ายเนี่ยในตอนที่โจมาขอร้องกับตัวของทอมมี่อ่ะเขาก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้ฟังว่าเทสตายไปแล้วแล้วก็เทสให้ขอให้ตัวของโจเนี่ยเอาตัวของเอลลี่ไปส่งเพราะว่าเอลลี่เนี่ยเป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันจริงๆและโจก็ยังช่วยยืนยันด้วยว่าเขาเห็นมากับตาเลยว่าเอลลี่ถูกกัดแต่เอลลี่ไม่เป็นไรซึ่งพอเล่าความจริงไปเนี่ยทอมมี่ก็เข้าใจนะครับผมแต่หากเราย้อนกลับไปดูในตอนแรกเนี่ยที่บอกว่าอ๋อต้องพาตัวของเอลลี่ไปส่งเพื่อเงินอย่างเงี้ยมันทำให้ตัวของทอมมี่มองตัวของโจแตกต่างออกไปจากที่ตอนโจเนี่ยได้เผยความจริงในใจออกมาต่อจากนั้นหลังจากคุยกับทอมมี่เสร็จเนี่ยตัวของโจก็มี panic attack ขึ้นมาอีกครั้งนะครับซึ่งเขาเนี่ยเมื่อมองไปอ่ะก็ตาโตเลยถูกไหมเพราะว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มองจากด้านหลังเนี่ยดูเหมือนกับตัวของซาร่าเลยแต่ก็ไม่ใช่นะครับผมเขาก็นึกถึงลูกสาวของเขาแบบสุดหัวใจเหมือนกันแต่สิ่งที่พีคไปกว่านั้นก็คือผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเป็นแม่ของเด็กแล้วนะครับและเด็กคนนั้นเนี่ยก็มีความคล้ายกับซาร่าตอนเด็กมากๆซึ่งตัวของโจเนี่ยอาจจะนึกว่าถ้าซาร่ายังมีชีวิตอยู่นี่คงจะเป็นซาร่าในปัจจุบันต่อจากนั้นเองนะครับไปที่จุดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูจุดต่อมาจุดนี้ก็คือห้องที่เอลลี่เนี่ยไปอาบน้ำแล้วออกมานะครับก็จะพบเลยว่านี่เป็นห้องของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนั่นเองเพราะว่าดูจากบอร์ดที่ติดอยู่เนี่ยก็เป็นแบบของของเด็กผู้หญิงทั้งนั้นเลยนะครับแถมยังมีรายชื่อ เด็กหนุ่มที่ฮอตที่สุด 10 อันดับด้วยนะก็มีรายชื่อน่าจะเป็นเด็กในชุมชนนี่แหละแล้วก็จะมีพวกแบบบทเพลงอะไรพวกนี้นะพวกคอร์ดเพลงพวกเนื้อร้องแล้วก็จะมีพวกรูปผู้ชายนะครับผมและในตอนที่โจเข้ามาเนี่ยก็มีโปสเตอร์ Radiohead กับเพลง Creep ด้วยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นเพลงโปรดของผมเลยเหมือนกันนะแล้วจากนั้นเราก็จะได้เห็นมาเรียเนี่ยนะครับผมทิ้งดีว่าครับหรือว่าถ้วยอนามัยเอาไว้ให้เพื่อเอาไว้คอยแบบจัดการเรื่องประจำเดือนของตัวของเอลลี่ด้วยนะครับผมตรงนี้เองก็เห็นเลยว่าแบบตัวของมาเรียรู้ว่าต้องแบบเอาตัวรอดยังไงในโลกแบบนี้คือของขวัญที่ให้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดูเป็นของขวัญที่ดูดีเท่าไหร่แต่มันเป็นของขวัญที่จำเป็นนอกจากนั้นเองพอลงมาที่บ้านเนี่ยก็จะเจอบอร์ดที่เขียนว่าเควินแล้วก็ซาร่าครับเควินเนี่ยคือลูกของตัวของมาเรียส่วนซาร่าเนี่ยนะครับผมคือลูกของโจแล้วจากนั้นเนี่ยในตอนตัดผมก็ดูเหมือนว่ามาเรียก็จะรู้ว่าตัวของเอลลี่เก็บความลับอะไรเอาไว้อีกมากมายถูกไหมแต่มาเรียเองก็เตือนเอาไว้ว่าอย่าไว้ใจใครนะครับเพราะว่าคนที่เราไว้ใจเนี่ยก็คือคนที่หักหลังเราได้นั่นแหละแล้วจากนั้นก็จะมีการไปดูหนังนะครับผมซึ่งหนังเรื่องนี้คือ Goodbye Girl ที่ออกมาในปี 1977 ซึ่งหนังเรื่องนี้เองเนี่ยเกี่ยวกับผู้ชายที่อยู่กับผู้หญิงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยผู้ชายก็บอกว่าจะอยู่ด้วยตลอดไปถูกไหมแต่ก็มี job offer นะหรือว่างานเนี่ยเสนอมาให้เป็นงานที่เขาปฏิเสธไม่ได้ซึ่งตรงนี้เองอ่ะมันก็parallel มากับเรื่องของโจเหมือนกันแล้วก็สถานที่ที่ฉายหนังเนี่ยนะครับผมก็ฉายในที่ที่โจไปกินข้าวนั่นแหละก็คือโรงอาหารนะครับก็แปลว่าคนในเมืองแจ็คสันเนี่ยก็มีการแบ่งสรรปันส่วนการใช้ของต่างๆเป็นอย่างดีแล้วต่อจากนั้นเนี่ยก็เป็นฉากโจเนี่ยแบบมาสารภาพความจริงกับตัวของทอมมี่ถูกไหมซึ่งฉากนี้เองเนี่ยก็แบบ emotional มากๆเลยนะครับผมเห็นเลยว่านักแสดงเนี่ยแสดงออกมาเก่งมากๆเลยก็ขอตบมือให้กับตัวของเปโดรปาสกาลนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นเองเนี่ยก็จะเป็นฉากที่โจเข้ามาหาเอลลี่นะเอลลี่ก็กำลังอ่านไดอารี่ของหญิงสาวที่เคยเป็นเจ้าของห้องนี้มาก่อนซึ่งบทความเนี่ยก็จะบ่นเรื่องครอบครัวนั่นแหละหากเราซูมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีเขียนอยู่นะว่าแบบเนี่ยฉันเกลียดแม่นะแม่ไม่ยอมพาไปช้อปปิ้งอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยฉันร้องไห้อยู่แล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็คือเป็นบทความบ่นเรื่องครอบครัวนั่นแหละและตรงนี้เองเนี่ยมันก็เป็น conversation เกี่ยวกับครอบครัวพอดีถูกไหมเพราะว่าตัวของโจเนี่ยก็จะมาบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็จะแบบแยกทางกันแล้วนะจะให้ทอมมี่ไปส่งแทนซึ่งจริงๆเอลลี่ก็แอบได้ยินแอบได้ฟังมาก่อนแล้วเอลลี่ก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากซึ่งตรงนี้ก็โชว์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตัวของโจและเอลลี่มีความผูกพันขึ้นมากๆหลังจากช่วง3เดือนที่ผ่านมาแล้วก็ช็อตอ่านไดอารี่เนี่ยจริงๆก็แทบจะเอามาจากในเวอร์ชั่นของเกมเลยนะครับแล้วตรงนี้เองอ่ะจุดประสงค์ของการอ่านไดอารี่นี้คืออะไรครับเอลลี่เห็นเรื่องราวครอบครัวเห็นเรื่องราวของคนเนี่ยแต่มันเป็นเรื่องราวที่ตัวของเธอไม่เคยประสบเลยเพราะตัวของเธอไม่เคยอยู่ในโลกเวอร์ชันปกตินี่จะเป็นปัญหาของคนในโลกปกติที่เขาเจอกันแต่เอลลี่เนี่ยอยู่ในโลกที่พังทลายไปแล้วโลกที่มีแต่ผู้ติดเชื้อเอลลี่ก็เลยไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาเหล่านี้แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยในช็อตนี้เองอ่ะก็คล้ายคลึงกับในเกมมากๆเลยนะครับแม้แต่วอลเปเปอร์ของห้องเนี่ยเขายังเอามาเหมือนกันเลยเนาะแล้วโจเนี่ยนะครับผมก็ได้สวนเอลลี่ไปว่าตัวของเธอไม่รู้หรอกว่าความสูญเสียเป็นยังไงแต่เอลลี่ก็สวนกลับมาโอ้โหเป็นฉากที่เจ็บใจมากๆนะเอลลี่ก็บอกว่าตัวของเธอก็สูญเสียทุกคนไปเหมือนกันยกเว้นตัวของโจ แต่ตรงนี้เองอะแตกต่างกันระหว่างในเกมกับในซีรีส์ก็คือในเกมอะตัวของทอมมี่เข้ามาขัดพอดีนะครับแต่ในซีรีส์เขาปล่อยให้ฉากนี้จบไปเลยนะครับผมซึ่งแทบจะกลายเป็น moment ที่แยกจากกันของ2คนนี้อยู่แล้วแต่สุดท้ายเนี่ยในเช้าวันรุ่งขึ้นในตอนที่ทอมมี่จะมารับตัวของเอลลี่ไปตัวของโจก็เปลี่ยนใจอยู่ดีและสุดท้ายก็ได้ออกเดินทางไปกับเอลลี่เพื่อไปตามหากลุ่มไฟเออร์ฟลายย้อนกลับไปหน่อยนึงนะครับผมในห้องของโจกับเอลลี่ที่คุยกันเมื่อคืนตอนที่แบบเถียงกันเนี่ยก็จะมีโปสเตอร์ยีราฟอยู่ด้วยนะครับซึ่งในเกมเองเนี่ยก็มีตอนที่ตัวของโจกับเอลลี่เจอยีราฟด้วยเหมือนกันอันนี้ก็ mention เอาไว้ขำๆนะครับแล้วก็ต่อจากนั้นก็จะเป็นฉากออกเดินทางนะครับซึ่งตัวของโจเองก็มีการสอนเอลลี่ด้วยนะว่ายิงปืนเนี่ยยิงยังไงนะครับผมแต่เอลลี่ก็ยิงไม่แม่นเลยแล้วก็บ่นว่าศูนย์มันเบี้ยวแต่โจก็โชว์ให้เห็นว่าคนเทพเนี่ยมันยิงโดนนะครับผมแล้วจากนั้นก็ออกเดินทางกันต่อจนไปถึงมหาวิทยาลัยนะครับแต่กลายเป็นว่าพอไปถึงเองเนี่ยก็ไม่เจอกับกลุ่ม Firefly แล้วแต่พวกเขาเนี่ยได้เจอกับแผนที่ที่ชี้ไปที่ Salt Lake City นะครับผมตรงเซนต์แมรี่ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นที่อยู่ของ Firefly ในตอนนี้แล้วจากนั้นเนี่ยพวกเขาก็ออกมาแต่เจอกับพวกแก๊งโจรก่อนแล้วก็ได้ต่อสู้กันนะครับผมซึ่งแน่นอนล่ะเป้าหมายเรารู้แล้วว่าตัวของโจกับเอลลี่จะต้องเดินทางมาที่ Salt Lake City นะครับผมเพื่อไปยังโรงพยาบาลเซนต์แมรี่แต่ตอนนี้เองเนี่ยติดปัญหาโจรนะครับแม้ว่าตัวของโจจะฆ่าโจรมาได้แต่เขาก็ถูกแทงด้วยไม้เบสบอลที่หักแล้วจากนั้นก็รีบขี่ม้าออกมาแล้วสุดท้ายโจเนี่ยก็ไม่ไหวนะครับผมร่วงออกมาซึ่งตรงนี้เองเนี่ยมันอาจจะผิดหลักของโจไปนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคนเราโดนอะไรแทงอ่ะกฎเหล็กเลยเนี่ยคือห้ามดึงมันออกมานะครับไม่อย่างนั้นเลือดจะทะลักออกมาต้องไปแบบว่าอยู่ในที่ที่ปฐมพยาบาลได้ก่อนถูกไหมแต่เนี้ยโจดึงออกมาเลยนะครับผมก็เลยทำให้หลายๆคนเนี่ยก็งงนิดหน่อยแต่ก็เอาเป็นว่ามันก็ดูแบบ real ดีโจอาจจะไม่ได้มีความรู้ตรงนี้เท่าไหร่อันนี้ก็เข้าใจได้แต่จากประสบการณ์เนี่ยที่เขาต่อสู้มานานนะผมก็คิดว่ามันก็น่าจะมีหน่อยแหละแต่เอาเป็นว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้เห็นโจเนี่ยหมดสติลงไปนะครับแล้วตอนนี้ก็ได้จบลงซึ่งจบกันแบบช็อกมากๆคือเราได้เห็นทั้งความอ่อนแอของโจแล้วก็ได้เห็นความกลัวของโจเนี่ยที่มันกลายเป็นจริงนะครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ The Last of Us ในตอนนี้ที่เราได้นำมาฝากกันแล้วก็ถ้าจะเอาเรื่องราวในเกมที่อาจจะ spoil เรื่องราวต่อได้เนี่ยก็จะเล่าต่อกันอีกนิดนึงนะก็คือ1เลยไอ้ช่วง3เดือน time skip เนี่ยเขาไม่ได้ใส่มามั่วๆนะครับผมนั่นเป็นเพราะว่าในช่วง3เดือนนี้มันก็ให้เวลากับตัวของมารีนเหมือนกันนะครับผมที่จะเดินทางมายัง Salt Lake City และผมคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยว2คนนี้จะได้ไปเจอกันอีกครั้งที่ Salt Lake City ซึ่งตรงนี้เองอ่ะน่าจะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายของซีซั่นนี้นะครับผมน่าจะเป็นเหตุการณ์ตอนจบเลยตอนที่2คนนี้ได้ไปเจอกันอีกครั้งที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่ครับต่อจากนั้นเองในเรื่องต่อไปในตอนที่ตัวของเอลลี่บอกว่าตัวของเธออยากเป็นนักบินอวกาศเนี่ยนะครับผมก็เป็นเหมือน reference ไปถึงในเกมนะที่ตัวของโจพาตัวของเอลลี่ไปยังงานนิทรรศการของนาซาเป็นของขวัญวันเกิดให้กับตัวของเอลลี่นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมเมืองแจ็คสันที่เราเห็นนะคือในเกมมันไม่ได้โผล่มาถูกไหมมันต้องมาจากหลัง เหตุการณ์ที่โรงพยาบาลเซนต์แมรี่นะครับก็คือโผล่มาใน part 2แล้วเราจะเห็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เอลลี่ไปตะโกนใส่ที่แบบว่าเป็นช็อตเสียมารยาทอะไรแบบนี้นะตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นตัวของดีน่าที่เป็นคู่หูของเอลลี่ในภาค 2 ของเกมนะครับผมแต่ตรงนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่รู้ว่ามันเป็นคู่หูกันนั่นแหละเพราะผมไม่เคยเล่นภาค 2 เดี๋ยวคงต้องไปเล่นกันหน่อยละแล้วก็นอกจากนี้เองยังมีอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือแผนที่ครับในตอนที่เห็นแผนที่ของ Firefly เนี่ยก็จะมีแบบเส้นทางไปหลายที่ถูกไหมไปเหนือไปลงใต้แต่มีตรงนึงเนี่ยนะครับผมที่ลงไปแบบทางนิวเม็กซิโกแล้วพอมาเทียบกับในเกมมีตอนนึงที่ทอมมี่เนี่ยลงกลับไปที่บ้านที่เป็นบ้านของพวกเขานะครับผมและตัวของทอมมี่เองเนี่ยก็ได้กลับไปบ้านแล้วก็ได้พบว่าบ้านนี้เองถูกปล้นไปหมดแล้วแต่ตัวของทอมมี่เนี่ยก็ได้เจอรูปของโจกับซาร่านะครับผมก็เก็บเอาไว้ให้นะตรงนี้เองก็เป็นเหมือนสิ่งที่มีคุณค่าต่อความทรงจำของโจเป็นอย่างมากก็เดี๋ยวคงจะได้เห็นรูปนี้กันด้วยในเวอร์ชันของซีรีส์นี้แหละและนี่ก็คงจะเป็น Easter egg แล้วก็จุดที่น่าสนใจทั้งหมดจาก Last of Us ในตอนที่ 6 นั่นเองนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยยังไงในวันนี้หมดเวลาแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Comic World Daily นะครับ